โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนลงลง mod กับลบ mod นะ อันดับแรกคนดูเข้าไป store แล้วไปโหลดแอปนี้ไปเลย เนี่ย กดเข้าไป ผมจะเอา mod ผมนะคนดู ไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดครับ กดตัวเนี้ย Attack here อันดับแรกเราสร้างโฟลเดอร์ก่อน ลบ mod แล้วทีนี้ Android Data Copy อันนี้มานะฮะ กดสามจุดเหมือนเดิม ไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดของเรา ลบ mod โอเคครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะลง mod กันเลย Copy mod อันนี้มา ไฟล์ที่เราแตกเมื่อกี้เนี่ย ไปที่ Android Data กดวางนะฮะ แค่นี้ครับเป็นนั้น ลง mod เสร็จนะ ทีนี้เราไปลบ mod กันเลย ไฟล์ลบ mod Copy อันนี้มา Copy ไฟล์ที่เราสร้างตะกี้แล้วเราวางตะกี้นะไปที่ Android Data กดวาง ทำเหมือนลง mod เลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่สงสัยอะไร คอมเมนต์ใต้ลิงก์คลิปแชทผมเลยนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคนดู ฝากกดไลค์กดแชร์ผมเลยนะ ไปละฮะ